วันนี้ผมมีเทคนิคในการซ่อมรองเท้าด้วยกาว V-TECH มาฝากครับ ผมเป็นคนที่ชอบเหยียบส้นตอนถอดรองเท้าครับ เลยทำให้เกิดรอยฉีกระหว่างชั้นของรองเท้ารุ่นนี้ นักวิ่งที่ใช้รองเท้ารุ่นนี้น่าจะเจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ ผมชอบตรงที่เป็นกาวใส สีมันจะกลมกลืนไปกับรองเท้าเลย พอทากาวแล้วผมจะใช้เทปใสพันรองเท้า เพื่อช่วยให้เกิดแรงบีบระหว่างชั้นกาว ทิ้งเอาไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงครับ รอยต่อถือว่าแน่นเลยทีเดียว หลังจากนี้ผมคงต้องใช้มือถอดรองเท้า เพื่อให้มันอยู่กับผมไปนานๆครับ